สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมทำงานตอนกลางดึก ซึ่งวันนี้นะครับ ผมอ่ะจะมาทำงานในบริษัทแซดเบอร์เกอร์
ครับ ยังไงต่อ
โอเค แล้วเราก็กำลังจะเข้าไป ทำงานนะครับ ไปกัน
ไปกันเลย
กำลังรอ โอเค จะเริ่มในไหนก็ไม่รู้ เริ่มไหนฮะ เฮ้ย มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
จะเริ่มใน1 2 3 4
เดี๋ยวทำไมเพื่อนไปนั่งตรงนั้น โอเค ไปดูกันว่าจะเริ่มไง เริ่มยังไงต่อ อ้าว อะไรอ่ะ
นี่คือเริ่มแล้ว
ก็จะเริ่มการจะเริ่มอันนี้ครับโอเค เริ่มแล้ว
โอเค
เฮ้ยผมเป็นบริษัท ตอนนี้ผมอยู่บริษัทแซดเบอร์เกอร์นะ
ไม่ใช่
วันนี้ตาสงสัยนะว่าทำไมแม่ผมไม่เล่น เพราะว่าเครื่องมีปัญหานะครับ
ครับ
โอเค รับออเดอร์
Let me get a food number two.
ให้อ่านไม่ทัน โอเค โอเค ตอนนี้จะ ผมเฝ้าหน้าร้านนะ
ฮะ
Witnesses say he escaped in a white pickup truck with tinted windows.
อะไรอ่ะ ข่าวล่าสุดฆาตกรกำ
If you see this car,
ลังอยู่บนโลกนี้เรียกฆาตกรแอกคุกมาได้
contact the police immediately.
แหกคุกมา
ใช่ฆาตกรแอกคุกและให้เขาให้ระวังตัว
ฆาตกรกำลังแหกคุกออกมานะคะเด็กๆ
ใช่
เดี๋ยวเรามาระวังตัวกัน
เฮ้ยนี่หนาว ห้องหนาว อะไรอ่ะ รับออเดอร์
Can I have a food number one?
สั่งเอาอาหารเอาอาหารหนึ่งนะ อาหารหนึ่งคือแฮมเบอร์เกอร์ เอาเตรียมมาให้พร้อมเลยอะ โอ้มันเตรียมได้กี่อัน ไก่ทอด <laughs> มีไก่ทอด โอเค รับออเดอร์มา
Give me food number three.
โอเค เอา ให้อาหาร โอเค ไปเลย บ๊ายบาย ขอให้โชคดี อะไรอ่ะ จับหนูในห้องน้ำ เขาให้จับหนูในห้องน้ำแม่
ไปกันเลย
ไหนอะหนู สงสัยมีคนจับยังโอ้ย นี่ไง มีคนจับแล้ว จับหนูอย่างนี้เลยเหรอ จับหนูอย่างนี้เลยเหรอ
ตัวเป็นๆ
<laughs>
<laughs> จับแบบนี้เลย เท่ระเบิด
ระเบิด
แล้วเอาหนูไปทำอะไร
เอาหนูไป ทิ้งกระเป๋า
Can I have a food number four?
เอาไปทำอาหาร
อ้าวเขาต้องการอาหาร หมายเลข4แต่เราไม่มีหมายเลข4นะ อ้าว เข้าไปแล้ว เราส่งอาหารที่เขาผิด <laughs> ไม่
ส่งหนูให้คน
มันไม่มีอาหารอะไรเลข4อะอะไรเดี๋ยว เอ้ย เสียงอะไรอะ อ่านนัมเบอร์อะไรก็ไม่รู้ นำขยะไปยังข้างนอกไปยังถังขยะ
ว่า แคสไปแล้ว
เร็วมาเร็ว โอเค ไปกันเพื่อน ไปกันเพื่อน ไปกันไปกันเพื่อน โว้ยโว้ยโว้ยตกใจหมดเลย วันนี้ไงบริษัทแฟตเบอร์เกอร์
อ่า ออกไปทำอะไรกันตอนกลางคืน
โอเค เอาไปทิ้งขยะ หาโยนขยะไปอันนี้ไม่ใช่ทิ้งแล้วนะ
อ่า
โยนทิ้งโอ้นึกว่าทิ้งขยะอันนี้โยนทิ้ง อะ
Can I have a food number one?
ต้องการอาหาร หมายเลขหนึ่งเข้าไป ผมจะไม่ได้ส่งให้เขาเลยมีแต่เพื่อนส่งให้อะไรอ่ะ
อะไร
วันที่สอง
วันที่สองมาแล้ว เขาให้ทำอะไรอีก
สวัสดีเพื่อน
ให้วันนี้ให้ไปจับจระเข้
<laughs> อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นงาน
เขาให้ถูพื้นน่ะไม่ถูพื้นหรือเปล่า
อ่ะไม่ได้ถูกพื้น
ให้ทำความสะอาด สะอาดร้านเปิดร้านใหม่แล้วต้องทำความสะอาดห้องน้ำพื้นทุกอย่าง
โอเคเพื่อส่งอาหารก่อนผมจะถือไม้ม็อบ ผมจะถือไม้ม็อบ
อ่า
อะไรอ่ะพนักงานของเดือน พนักงานของเดือนลิโก้มิลเลอร์
อ่า
ตัวอะไรแม่แม่ดูพอดูออกไหม
สัตว์ประหลาด พนักงานดีเด่นเดือนที่แล้วหรือเปล่า
ของเดือนนะแม่ของเดือนนี้หรือเปล่า
เออ โอเคเดี๋ยวอาจจะมา
ใครอ่ะ อ๋อโอเค ตอนนี้นะอยู่กันครบแก๊ง ถือโดนัททำไม
อ่า
อยากกินเหรอ
ไหนบอกว่าจะมีโจรหลุดมาไม่เห็นมา
Food number three.
เอา อาจจะยังไม่มาตอนนี้ก็ได้
หรอ อ๋อ ไหนว่ามีฆาตกร
จะอาจจะอยู่หมู่บ้านอื่นจะไม่ได้อยู่หมู่บ้านเรา
อ๋อยังมาไม่ถึง
ใช่ อะไรอ่ะคุณคุณสามารถออกไปข้างนอกให้ได้ไหม ช่วยโอเคช่วยลูกค้าที่อยู่ข้างนอก อะไรอ่ะ
นู่นฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ทำไมเขาดำจังไป วิ่ง วิ่
เขา
ง
เป็นโจรเหรอ <laughs>
มาช่วยเราหน่อยพนักงานดีเด่นของเดือนนี้
<laughs>
รับคำสั่ง
Give me food number 3.
Number 3 บายบายนะ ถือไม้ม็อบต่อ
แล้วเขาให้ทำอะไรไปเพื่อทีอะไรอาหารก็ไม่ เห็น
The killer who escaped the maximum security prison is still on the loose.
เฮ้ยอะไร
นี่ไง
If you have any information, contact the police.
ข่าวล่าสุด ฆาตกรกำลังออกมาแล้ว
เอาไปแล้ว ไปแล้ว
วันที่3เมื่อไหร่ฆาตกรจะมาสักที ค่อยตื่นเต้น
เมื่อกี้หรือเปล่า
อาจจะเป็นคนแปลกหน้าก็ได้เออเราคิดไปเอง
เฮ้ยแมงมุม
แมงสาบ
แมงมุมแมงมุม
แมงสาบเอ้ย
โอเค
จับมากินนางเปา
โอเคได้มา
เขาจับแล้วจับชูเพื่อนดิ
เดี๋ยวข้าแม่จะเป็นไหน ฮะ ทำยังไงนี่เหรอ
อ่ากำจัด
อ๋อใช้ไม้ม็อบทำความสะอาด ไปออกไปข้างนอกกันเอ้ยอย่า เฮ้ยใครเคาะประตู ใครเคาะอะไรอ่ะแม่ได้ยินไหม
Let me get a food number 2.
ต้องการอาหาร อันดับที่2ไปแล้วบ๊ายบาย อุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ อ้าว อะไรอ่ะให้ฉัน เขาเขียนชื่อผมอ่ะ
อ่า
ให้ฉันอั่งเปาให้ฉันอั่งเปาให้ฉันอั่ง เปา
Hey, I got an alert that a window was broken.
ให้ฉันอั่งเปาให้ฉันอั่งเปา ให้ฉันอั่ง
Hopefully it was just a false alarm.
เปา
เอ้ยเขาเขียนชื่ออังเปาทำไม
If open the safe behind the employee.
ไม่รู้
หรืออังเปาเป็นฆาตกร
The code is 123.
<laughs>
บอกไม่ใช่หรอกเอ้ย อ้าวอันนั้นคือกรอบรูป
ให้ทองคำ
มีทองคำ
มีทองคำด้วยทำยังไงอ่ะมีทองคำเขาทำไมอ่ะเขียนชื่ออังเปาแล้วยังไงต่อ
อะไรอ่ะเข้ามาใน
ตู้แช่แข็ง
โอเคไปเร็ว
หนาวตายก่อน เออมีปืนด้วยอ่ะ
<laughs> อ่ะรอบนี้อันนี้มัน
ไม่เขาจะว่าแบบว่าในหนึ่งในนี้ต้องมีฆาตกรแล้วเราก็คือฆาตกรเหรอ หรือยังไง
ไม่รู้
หรือฆาตกรอยู่ข้างนอก
เฮ้ยเขาเอาแล้วเขาเอาแล้วเขาเอาแล้ว โหไม่ยิงอ่ะ ไปแล้ว เอาไม่ได้
เราขยับกล่องมาปิดประตูได้
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ป้องกันโจรอะไรเงี้ย
เว้ยเว้ย
เออ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ้ยเอาเลยเอาเลย
เออโจรอยู่ข้างนอกโจรอยู่ข้างนอกแม่ว่าพนักงานดีเด่น
เฮ้ย
เฮ้ย เกิดเหตุฆาตกรฆาตกรรมอะไรนี่ละ
The murderer who escaped prison a few days ago has been caught this morning.
นักข่าว มา ทำข่าวละ
Witnesses say that he broke into this local Sad Burger only to be stopped by a brave employee.
ไอตัวที่วิ่งไล่เราแปลว่า เขาก็เป็นโจรนะ
The murderer has been taken back to the prison until further
สิ
ก็ยังไม่แน่ใจ
notice.
อาจจะมาแกล้งเราเฉยๆ
นักข่าวทำข่าวเสร็จยัง
ยังไม่รู้ตอนนี้คือแบบ อ้าวแล้วขัดจะโดนรถชนหรือเปล่า โอเคเราไปเล่นบทที่2กันทุกคน อันนี้บทที่2อยู่นะครับจบแล้วทุกคนตอนนี้เราจะไปเล่นบทที่2นะครับ จบเร็วมาก
เออจบเร็วมากก็ฆาตกรตายแล้วไงเมื่อกี้โดนยิงตายยังเหรอ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย อาจจะโอเคเราตอนนี้เราจะมาเล่นภาค2กันนะมันมีภาค2ด้วย
อาจจะ หรอ
เกมนี้เป็นภาค2นะโอ้โหเกือบเข้าทันแล้วเกมนี้มีภาค2นะครับ เกมนี้จบเร็วอยู่แต่จะมีภาค2นะครับเกมนี้มีภาค2
แบบงงๆฆาตกรก็ตายแบบงงๆ
อาจจะ
แปลว่าฆาตกรยังไม่ออกมาจริงๆ ใช่ไหม
โอเคตอนนี้กำลังโหลดกำลังรอผู้เล่น อุ้ยโอเคมาแล้วเอ้ยทำไมผมตัวเล็กอ่ะ
<coughs>
โอเคแม่
อ่ะ
โอเคนะครับ
ต้องการความสดชื่น อ่ะกิน
ตอนนี้ผมตัวเล็กมาก
ไหน
วันนี้เพื่อนเราตัวเล็กเกินไป แม่ผม
<coughs> มันอีฝากแม่ไว้แม่หกโอเค
ตัวเล็กก็ดีอยู่นะ แอบฆาตกรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยตัวเล็กวิ่งเร็ว
อ่ะไปกันเลย
ตัวเล็กวิ่งเร็วแม่ หาเห็นไหมตัวเล็ก
เป็นแมงสาบเหรอ
ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าวทำไมเปาเป็นคนตัวเล็กเป็นแมงสาบเหรอเปา
ไม่ผมไม่ได้เป็นแมงสาบผมเห็นไหมผมเป็นลูกอะไรเนี่ยผมเป็นลูกนี้
<laughs>
Breaking news, several
มา
อ๋อ
barrels of radioactive waste were stolen from the local power plant.
ข่าวมา อีกแล้ว
These barrels are very dangerous, so please be on alert.
อ่านดิ เอฟเฟสเพสเพส
ไปแล้ว
มีแมงสาบเลยนะมีหนู มีแต่สัตว์ประหลาด เอ้ยเอ้ยอังเป้าเหยียบมันแมงสาบ เอีย
เอียตัวนี้แหละเอียที่สุดแล้ว
น้ำโคลนน้ำโคลน
ขออาหาร อันที่3โอเคไปแล้ว เอาไปครับปี้ เอ้าไม่ ผมไม่ได้มาเลข3นะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เมื่อกี้แมงวัน
อะไรแม่
ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะเป็นหลอดเลือดหรือเปล่า
เขาให้เราจับแมงสาบหรือเปล่า
จริงแล้วเหรอ
ใช่เขาน่าจะให้เราจับแมงสาบเพราะว่าแมงสาบมันเป็นตัวนำเชื้อโรค เนี่ยนี่ไงกล้วยเก็บกล้วยทิ้งให้เขาหน่อยนะนี่ขยะ
เขาให้เติม
<laughs>
อะไรอ่ะโอ้ยหนู
เก็บขยะ เอียอันก็จัดการหนู อ๋อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋อเลือดเราสามารถ
ผมตัวเล็กเท่าหนูอ่ะ
อ่ะอ่ะ
โอเคขอบคุณ อะไรอ่ะโอ้
อะไร
ไม่อยากเข้าไปในนี้เลยดูสิ สารเคมี
เก็บสารเคมีให้เรียบร้อย
อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย อีเก็บมาทำไมก็ไม่รู้ เก็บมาทำไมก็ไม่รู้สารเคมีเนี่ย อ๋อเอาไปส่งแสงสว่างเลื่อนไปเร็ว เอ้ยอยากวางดิ นี่เราได้สารเคมีมาด้วย
<laughs> เพื่อนงงเอามาทำไม อ่ะเอาโดนัทไปกินจ้ะ
เอามีแล้ว
เออ
ถ้ามีแต่คนมาหาผมเนี่ย
อ่ะ แล้วเขาก็งงไงเพราะว่าอั่งเปาตัวเล็กอั่งเปาก็เลยเห็นของชิ้นนั้นมั้ง เขาไม่เห็นไงเขาตัวใหญ่เข้าไปไม่ได้ปะ
แต่ว่ากินได้สิ <laughs>
อ่ามันน่าจะแบบช่วยแบบ ของ
ตอนนี้รอ รับคำสั่งของลูกค้า โอเค
เชื้อโควิดตัวใหม่หรือเปล่า
Hey, I'm here to deliver the new Sad Burgers. Boss told me to leave them out here and he'll grab 'em.
ไม่เข้าใจ หยิบกล่องเบอร์เกอร์ โอเคไปเลย
อ่าเอาสารเคมีส่งให้เขาด้วยไป
อะไรอ่ะเขาอยู่ไหนอ่ะอ๋อเขาน่าจะอยู่ข้างนอก ใช่ไหม
เออเอาไปฆ่าโจรเลยนะปะ
อ๋อนี่ไงเขาสั่งอาหารให้เราอ่ะ โอเค มา วางกล่องไว้ชั้นใต้ดิน อะไรอยู่ไหน ไปแล้วคืนที่สอง
อ่าเร็วมากค่ำคืนอยู่ในเกม
การกลายพันธุ์คืนที่สองการกลายพันธุ์
อ่า
เดี๋ยวไปเอาสารเคมี X ก่อน
โอเค
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนเข้ามาข้างใน
You've got mail.
มีโจรเข้ามา
เอาสารเคมี X ก่อนเดี๋ยวค่อยไปฆ่ามัน
เออ
สารเคมี X โอเคได้แล้วสารเคมี X เฮ้ยเขาเหยียบเลย เขาเหยียบเลยเขาไม่กลัวอะไรเลย สงสัยใส่รองเท้า ใส่รองเท้ากันสารเคมี
ทุกคนเรามาแล้ว
เขาพูดไปท่อนี้มาเดี๋ยวผมหมุนให้เองตัวเล็ก
ตัวเล็กก็เข้าไม่ได้
อ๋อมันมีอันนี้อยู่มันมีบังอยู่
อ่าไม่ได้เล็กขนาดนั้นไม่ได้เล็กเท่าแมงสาบ
ไปจับจี๊ด
อ่า
ไปเลย ตกใจหมดโอ้ยไฟดับ ไฟดับ
ก็มีสารเคมี
แต่เรามีไฟอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยไฟคือสารไฟสารเคมี อุ้ยสงสัยอันนี้เป็นไฟได้นะมันเรืองแสง
ไฟส่องสว่าง
Let me get the new sad burger.
แมงสาบเยอะมากร้านนี้น่าเกลียดสกปรกที่สุดเลย ดูดิ ทั้งแมงสาบแมงวันเอา ไม่กินเด้อกับข้าวอ่ะ
เบอร์เกอร์เศร้า ดูสิมันขึ้นอะไรก็ไม่รู้อะ
แมงวันไงตอมันบูดละ
เดี๋ยวทำความสะอาด
ทำยังไง
จริงๆทำความสะอาดไม่เป็นหรอกจะต้องการลองเบอร์เกอร์เศร้าก็คือเบอร์เกอร์ใหม่ของเราที่แหละ
เออ
สีเขียวอีเลย
ดูแมงวันดิร้านอั่งเปาสกปรกมาก
อันนี้ไม่ใช่ร้านผมนะ
เอาก็คุณมาทำงานที่
A local campsite was attacked last night.
นี่อ่ะ
Witnesses say that they saw some kind of mutant with big eyes attack them from the woods.
อะไรอะ เจอใครก็ไม่รู้ ทำ เบอร์บะ
If you have any information, please call the
ทำอะไรก็ ไม่รู้ตก
อยู่ข้างนอก
police.
ถ้าเกิดเจอเขาเขาบอกว่าให้โทรหาตำรวจ
เหรอ
Hey, I like your new mascot.
โทร 191 ดิ
Yeah, big eyes. Oh wait, he's coming to me right now.
ไปเร็ว แม่ เขาเอาเดี๋ยวดูกัน เพื่อนไม่ไปกับเราเลย
มีอะไรซ่อนไว้ตื้อๆเราสำรวจร้านก่อน
มา
ไม่มีอะไรเลยนะ
เมื่อกี้แม่ได้ยินเสียงเหมือนผมไหม แบบรถชนอะไรอย่างเงี้ยแม่ได้ยินเสียงเหมือนผมไหม
เขาน่ะ ไม่ครับ นี่ไงรถ
นี่ไง โอ้โหรถชนจริงด้วย
แล้วชนอะไร เออชนจริงด้วยชนตู้นี้หรอตู้สั่งอาหาร
ทำตามรอยเท้าก็คือไปตามรอยเท้า เดี๋ยว มาเร็ว
มาไหมล่ะเพื่อนไม่มา
โอเค เพื่อนกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
นี่รอยเท้า
ตามรอยเท้าไป
ที่ดูก่อนรอยเท้าไปทางไหน
โอ้ยมีเลือดนะ ดูท่าทางเขาบาดเจ็บ
กระโดดเดี๋ยวผมมองไม่เห็น ใช้อันนี้ก็ได้โอ้สักแค่ไม่เห็นเลย เอามาผมติดใครก็ได้ช่วยผมหน่อยโอ้
ติดกับดัก
ใครก็จะกับดักใครก็ได้ช่วยผมหน่อย ผมช่วยเองผมช่วยตัวเองก็ได้มาผมช่วยกันเองครับ
<laughs> จะมีเพื่อนมาช่วยไหมอ่ะไม่มีสักคน ช่วยตัวเองได้ไหม
ช่วยได้ช่วยได้ กลับไปร้านอาหารเวลาเหลือน้อย
เร็ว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 รีบเข้าไปก่อน โอ้ย11 วินาทียังเป้า9 วินาทีไปเร็วเร็วเร็วเอ้ย
เอ้ยวัด
อ่าเกือบตายเอาเพื่อนหายไปไหนหมด
โอเคเพื่อนอยู่ ผมไม่น่าไปตรงนั้นเลย
<laughs>
แต่อย่างน้อยก็พาเราไป ตอนแม่คืนที่สามวันเกิดแม่
มันเกิดใคร
ไม่รู้มันเรื่องราวที่สามเป็นคืนที่สามคือมันชื่ออะไรวะ
เฮ้ยมีฆาตกรตายอยู่นี้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้ไม่
เพื่อนของเราเหรอ
ใช่เพื่อนผมอยู่ครบแล้วเนี่ย
หรอแปลว่าโดนคนนั้นแน่เลย
ใครปักดาบ
ฆา
ทองคำด้วยนะ
ตกร
กาตานะทองคำ78 Robux
ฆาตกร ฆาตกรอำพราง
รับการมาขอเราจะทำอาหารด้วยลูกค้า
Hey, can you watch my cat for a second? I'll be back. Like, a few minutes.
เฮ้คุณเฝ้าดูอะไรมา เดี๋ยวขอกลับไปเลย อะไรอ่ะ
แมว
เขาให้เลี้ยงแมวแม่มาฝากเลี้ยงแมว แก้ไขอ่าง ล้างหน้า
อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้ากับอ่างล้างมืออันเดียวกันปะ
ก็ไม่รู้ อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปกันไปกันไปกัน โอเค โอเคตรงนี้ อี
นี่ไงนี่ไง อ๋อส้วมแตก
โอ้ไม่นะ
ท่อแตกท่อแตก
ผมตายเลย
จริงเหรอ
ผมตายเฮ้ยด้วยอันนี้ผมตายจริงๆชีวิตใหม่กิบ Robux โอ้49 Robux ตังไม่พอ
ตายจริงๆเหรอ
ตายจริง
อ้าว ตายเลย โอ้ยอั่งเปากับคุณแม่ก็ได้ตายในเกมเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราบู๊ไปหน่อย
ผมก็ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่เคยเล่นเนี่ย
เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะคะอ๋อถ้ายังไงเดี๋ยวมาติดตามคลิปหน้านะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยเราจะจับฆาตกรกันได้หรือเปล่า
โอเค ถ้าเกิดเดี๋ยว วันถ้าเกิดผมมีโอกาส cast วันไหนนะคะเดี๋ยวผมจะมา cast เกมนี้
ใหม่อีกทีหนึ่งนะคะวันนี้อั่งเปาไม่มีใครได้ช่วยชีวิตเลยเพราะคุณแม่เล่นไม่ได้
ใหม่นะครับ ดูสิแม่ดูสิเขากระโดดเล่นอ่ะมีแค่ผมเป็นผู้กล้าเนี่ย
โอเค อย่างน้อยเราก็เป็นผู้กล้านะคะสำหรับวันนี้คุณแม่กับเป้าไปแล้
บ๊ายบาย
ว โอเค
เจอกัน เฮ้ยอะไรไม่ปิดอ่ะเอ้ย